สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเที่ยงๆครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 12 นาฬิกาครับของวันที่ 17 นะครับวันเสาร์ครับเดือนสิงหาคมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิครับอันนี้คือในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศแล้วก็ ภายในประเทศทุกคนอันนี้คือประตู 3 วันนี้นะครับทุกคนแอดมินจะพาทุกคนไปดูในส่วนของทั้งในส่วนของผู้โดยสารขาเข้า แล้วก็ผู้โดยสารที่เดินทางออกนอกประเทศครับว่าสัดส่วนของการเดินทางออกแล้วก็เดินทางเข้าบ้านเราครับ มีปริมาณที่มัน balance กันไหม เพราะว่ามีหลาย FC บางท่านบอกว่าให้แอดมินพาไปดูบรรยากาศในส่วนของผู้โดยสารขาออกด้วย วันนี้ก็จะพาไปดูทั้งในส่วนของขาเข้าแล้วก็ขาออกด้วยกันนะทุกคนนี่ครับ อันนี้คือในส่วนของขาเข้านะท่านผู้ชมนี่ครับ ทุกคนโหวันเสาร์ที่แบบวุ่นวายมากแล้วก็แน่นมากฮะให้ดูบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน เยอะจริงๆเลยทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นเอเชียบ้านเราเพื่อนบ้านเราเลยครับ เป็นพวกจีน มาเลสิงคโปร์ครับ แอดมินไม่แน่ใจว่าช่วง flight เที่ยงแบบนี้ครับ จะมีชาวยุโรปหรือว่าชาว ตะวันออกกลางไหมฮะ แต่ว่าโดยรวมตอนนี้นะตอนนี้ให้ดู ดิครับทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไปดูในส่วนของภาพรวมของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ จะพาทุกคนไปดูในส่วนของผู้โดยสารขาออกก่อนครับว่าจะเยอะไหม มาทีไรก็แน่นทุกทีเลยทุกคนเนี่ย <laughs> ว้าวทุกคนนี่ฮะ ช่วงนี้ flight กำลังลงพร้อมกันเยอะเลยครับช่วงเที่ยงแบบนี้ครับก็จะมีกรุ๊ปมี flight ลงพร้อมกันเยอะมากฮะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของชั้นบนก่อนครับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศครับท่านผู้ชม ผู้ชมครับอันนี้คือเป็นยูนิฟอร์มของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับของสายการบิน การบินไทยครับท่านผู้ชม ผมสอบถามนะครับน้องพนักงานว่าแล้วที่แต่งชุดไทยบนเครื่องบินนี้ครับเราจะสามารถเห็นได้ใน flight ไหนบ้าง ก็น้องเขาบอกว่า flight ที่จะมีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแต่งชุดไทยก็คือ flight ที่บินไป ทางยุโรปนะครับไปทางเกาหลี และก็ทางญี่ปุ่นครับก็ประมาณ3 route 3เส้นทางครับแต่เส้นทางอื่นพนักงานก็จะแต่งเป็นเสื้อ สูทแจ็คเก็ตสีม่วงแบบนี้ฮะนี่ครับก็ได้ทราบแล้วครับว่าทำไมบางท่านเดินทางไปยังต่างประเทศครับพนักงานต้อนรับไม่ได้แต่งชุดไทยครับเพราะว่าการแต่งชุดไทยของพนักงานที่นี่ก็จะเฉพาะ flight หรือว่า route ที่สำคัญฮะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินมาอยู่ในส่วนของโถงผู้โดยสารขาออกณระหว่างประเทศวันนี้คึกคักมากน่าจะมีเป็นการมาส่งหรือว่ามาต้อนรับนะครับ FC หรือว่าเป็นคนดังให้ดูว่าวันนี้มีใครเดินทางมาที่นี่ฮะ อันนี้คือเดินทางออกนอกประเทศนะฮะทุกคนนี่ครับ ว้าวท่านผู้ชมวันนี้ FC นี่ครับเป็นดาราครับภาพยนตร์ไทยครับน่าจะเป็นดาราซีรีส์ดังของบ้านเราครับนี่ครับของทางGMM ครับนี่ฮะ ก็น่าจะเดินทางออกนอกประเทศครับนี่ฮะก็จะมี FC มาส่งที่นี่ นี่ฮะ อันนี้คือบรรยากาศนะครับเพื่อทุกคนในส่วนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศครับ ให้ดูภาพรวมนะครับ วันนี้แอดมินจะให้ดูทุกคนในส่วนของทั้งขาเข้าและขาออกครับว่า มัน balance กันไหมมันสมดุลกันไหมไม่ใช่ว่ามีเฉพาะนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วไม่ค่อยเดินทางออกนอกประเทศนี่ครับแต่วันนี้ให้ดูคึกคักมากในส่วนของขาออกครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าในส่วนของ row นี่ครับจะมีตัว อักษรภาษาอังกฤษนะครับ A ถึง Z A ถึง A A ถึง W ฮะ ที่นี่นะครับท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลใหม่ จะไม่มี row I ครับ row V แล้วก็ row ตัว O ครับ ตัว I ตัว V ตัว O มันจะไปซ้ำกับตัวอักษรโรมันครับ ก็เลยทำให้นี่ครับสายการบินไม่ว่าจะเป็นน่าจะเป็นทั่วทุกโลกนะฮะ มันเกิดความ เขาเรียกซ้ำซับซ้อนกัน แล้วก็อาจจะแบบเข้าใจคลาดเคลื่อนกันครับ ก็เลยไม่มีตัว row I ครับ ตัว I ตัว V แล้วก็ตัว O ฮะนี่ครับ น่าจะเป็นในทุกส่วนของสนามบินครับ เพื่อบางทีมันจะมีความสับสนแล้วก็เข้าใจผิดกันครับ ก็เลยทำให้นะครับสนามบินทั่วโลกก็อาจจะไม่มี row ที่แอดมินได้กล่าวไปข้างต้นครับ เนี่ยท่านผู้ชมที่แอดมินเคยมาทำรีวิวก่อนหน้านี้ ตัวอาคารสนามบินสุวรรณภูมิตรงนี้ทุกคนมีเสาค้ำนะครับ เสาที่เป็นคานด้วยกันนะครับ ทุกอย่างจะลงท้ายด้วยเลข 9 ครับ เป็นเลขมหามงคลนะฮะนี่ครับ เสาที่นี่นะที่เป็นคานหลังจริงก็จะมีด้วยกันทั้งหมด น่าจะ 19 ต้นครับ 19 ต้นหรือ 9 ต้นไม่แน่ใจครับ แต่ทุกอย่างที่นี่จะลงท้ายด้วย 9 ครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นผ้าใบวัสดุครับคล้ายๆกับเทฟลอนครับนี่ครับที่คลุมหลังคาตัวอาคาร แล้วก็ข้อดีของผ้าใบแบบนี้ก็คือเวลาที่ฝนตกนะครับ มันจะไม่เกาะน้ำครับ น้ำจะไม่เกาะ มันก็จะทำ ชะล้างโดยอัตโนมัติครับนี่ฮะเป็นข้อดี แล้วก็อุณหภูมิที่ภายในสุวรรณภูมิที่นี่ก็จะ คงที่ ควบคุมโดยระบบหล่อเย็นครับ ข้างล่างตัวอาคารจะเป็นน้ำครับ แล้วก็จะเป็นระบบหล่อเย็นครับ เพื่อปรับอุณหภูมิที่นี่ครับ ให้มีความเย็นตลอด 24 ชั่วโมงครับ นี่ครับท่านผู้ชมในส่วนของ สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้เช้าวันนี้ครับ ไม่ใช่เช้านะทุกคนน่าจะเป็นช่วงเที่ยงแล้วฮะ ตรงนี้คือพื้นที่สำหรับจัดสัมภาระฮะเนี้ยก่อนที่จะเช็คอินครับเช็คน้ำหนักครับว่าน้ำหนักเกินที่จะโหลดหรือเปล่าฮะนี่ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ใหม่ครับที่เห็นมาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยฮะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่นั่งครับสำหรับผู้โดยสารหรือว่าญาติพี่น้องมาส่งครับ แต่ตอนนี้เขาเป็นพื้นที่สำหรับ จัดกระเป๋าครับ เพื่อเช็คน้ำหนักว่าเกินหรือเปล่า ตรงนี้ก็คือเป็น row K ครับ K อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็นกรุ๊ปน่าจะเป็น budget airline ครับของไทหยวนครับไปไทหยวนไปประเทศจีนครับ MU 5088เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมกรุ๊ปตรงนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปวัยรุ่นครับคนจีนเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวครับก็จะมาเที่ยวกันเองแบบนี้ฮะ ก็จะไม่มาเป็นกรุ๊ปคณะฮะนี่ฮะก็จะมา backpack เดินมาทางมาเที่ยวกันเองแล้วก็กลับเองนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้น่าจะไม่แน่ใจว่าอะไรแต่ว่าเป็นพวกชาวผิวสีครับน่าจะเป็นอ๋อสิงคโปร์ Airlines ครับทุกคนนะครับ ไปสิงคโปร์ครับก็เดินทางประมาณสัก2ชั่วโมงครับตรงนี้ฮะ ไปดูฝั่งนี้ครับ Row N ครับ Row N Row M N O อ่ะทุกคนเห็นไหมครับว่าจะไม่มีตัว O ครับ N เสร็จก็ข้ามไป P เลยครับนี่ครับ M N แล้วก็ P เลยครับที่แอดมินเคยบอกว่าตัว O ตัว I แล้วก็ตัว V ครับมันเป็นอักษรโรมันครับก็จะไม่มีใช้ในส่วนของสนามบินโดยรวมเกือบทั่วทุก แห่งของสนามบินที่เปิดให้บริการฮะท่านผู้ชมครับสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่มีตัว O ฮะ ให้ดูวันนี้ให้ดูครับเยอะมากนี่ฮะ สัดส่วนของผู้โดยสารขาออกแล้วก็ขาเข้านี่ครับ คึกคัก ไม่แพ้กันเลยว้าท่านผู้ชม อันนี้คิวยาวมากเนี่ย เดี๋ยวแอดมินไปดูก่อนนะครับว่าอันนี้ flight นี้บินไปไหน ในส่วนของตัว P น่าจะเป็นทาง อินเดียครับทุกคนเนี่ย flight อันนี้น่าจะไปทางอินเดียไปเดลีไปมุมไบนี่ฮะ ให้ดูว่า เป็น airline อะไรบางทีแอดมินมาที่นี่นะครับจะมีสายการบิน budget airline หรือว่า เที่ยวบินใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับนี่ครับเราก็ต้องคอยอัปเดตตลอด นี่ครับ Vistara นี่ครับทุกคนน่าจะเป็น flight ที่บินไปยังอินเดียครับทุกคนนี่ฮะ ชาวอินเดียก็เป็นตลาดหลักๆนะครับที่เดินทางมาเที่ยวบ้านเราเช่นกันครับแต่ส่วนหนึ่งครับครึ่งครึ่งนะครึ่งต่อครึ่งครับก็จะ ไป landing ที่สนามบินดอนเมืองครับโดย Air Asia นี่ครับทุกคนนี่ครับ Vistara ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรครับนี่ฮะ แล้วก็ผู้โดยสารที่นี่เยอะมากนี่ฮะ นี่ครับให้ดู คิวตรงนี้ก็จะเป็นตะวันออกกลางครับนี่ครับเป็น flight นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเป็น flight อะไร Sky อันนี้เดี๋ยวนะครับโทษที นี่ครับซาอุเดียนี่ครับซาอุเดีย Airlines ครับก็บินไปทางตะวันออกกลางแน่ๆครับทุกคนนี่ครับ ตรงนี้ครับ เราเพิ่งจะเห็นนี่ครับแถวตะวันออกกลางนี่ครับก็นิยมมาเที่ยวบ้านเราไม่ต่างจากทางเอเชียเช่นกันครับนี่ครับ ชาวตะวันออกกลางก็ส่วนมากก็จะอยู่พักแถวแถวนานาท่านผู้ชมครับหลักๆก็อยู่แถวนานา แถวสุขุมวิทครับ เนี่ยครับทุกคนเป็น flight BS 216นี่ฮะ BS 216ก็จะเป็น flight เดี๋ยวนะครับอันนี้คือเป็น flight ที่ไปยังประเทศบังกลาเทศครับบังกลาเทศครับนี่ฮะ แอดมินต้องขออภัยคิดนึกว่าเป็นชาวตะวันออกกลางแต่จริงๆก็เป็นชาวเอเชียครับทุกคนนี่ครับเป็นบังกลาเทศแล้วพี่น้องชาวบังกลาเทศส่วนมากก็จะเป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่ครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นยูนิฟอร์มของ Flight Attendant นะครับนี่ครับของ Turkish Airlines ครับทุกคนเนี่ย ว้าว เนี่ย สวยงามทุกคนนี่ครับก็นี่ครับก็ พวกFlight Attendant แถวนี้ก็จะไปรอเช็คอินก่อนนะครับเพื่อจะเดินทางนะครับเห็นไหมครับสวยงาม แอดมินจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ โถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับว่าจะคึกคักมันในส่วนของขาออกไหม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกรุ๊ปนี่ครับคณะ ชาวจีนครับนี่ครับลงไปยัง โถงพักคอยครับเพื่อขึ้นรถบัสไปยังเช็คอินโรงแรมครับนี่ครับ ครับข้อดีของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงสุวรรณภูมิในช่วงประมาณเที่ยงๆหรือบ่ายโมงครับข้อดีก็คือหลังจากที่รับกระเป๋าเสร็จแล้วเดินทางถึงโรงแรมแล้วครับก็สามารถเช็คอินเข้าที่พักได้เลยครับแต่ถ้ามาถึง flight เช้าช่วงเช้าๆตรู่ประมาณตีห้า หกโมงเย็นไอ้6 โมงเช้าเนี่ยฮะ ต้องรอครับทุกคนต้องรอโรงแรมครับเปิดให้เช็คอินได้ครับหลังจาก 12 นาฬิกาหรือบ่ายโมงเป็นต้นไปอันนี้คือข้อดีข้อด้อยนะครับ ถ้าใครจะเดินทาง เที่ยวต่างประเทศครับต้องเลือก flight ดีๆนะครับเลือก flight ดีๆเวลาเราจองโรงแรม booking โรงแรมครับเราไปถึงก่อนนะครับเราไม่สามารถจะเช็คอินได้ครับจะเช็คอินได้ก็หลังจากเวลาเที่ยงเป็นต้นไปครับนี่ฮะทั่วทุกโรงแรมนะแต่เป็นมาตรฐานเดียวกันครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มชาวเวียดนามกลุ่มหนึ่งใหม่แล้วครับทุกคนนะครับ มาทุกวันแล้วก็มาวันละหลายกลุ่มมากท่านผู้ชมนี่ครับ บันไดเลื่อนมาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับนี่ฮะท่านผู้ชม โอ้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าทัวร์มาอีกแล้วท่านผู้ชมถือธงสีชมพูนี่ฮะ ให้ดูครับว่าเยอะแค่ไหน นี่ฮะ เยอะมากวันนี้คึกคักมากในช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ เนี่ย ทำไมต้องมีธงครับต้องมีธงเพราะบางทีมันเกิดความสับสนนะครับมันกรุ๊ปบางทีมันหลายกรุ๊ปมาอยู่รวมกันตรงนี้นะฮะบางทีเด็กๆหรือว่าเนี่ยคนแก่เนี่ยครับก็อาจจะหลงกรุ๊ปพลัดหลงกันครับข้อดีแล้วก็ ข้อที่แบบว่ามันจะสังเกตง่ายก็คือการที่มีธงนี่ครับเป็นยาวๆสูงๆแบบนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ครับนี่ฮะ นี่ครับก็จะมี หัวหน้าทัวร์แล้วก็ไกด์ครับพาไปขึ้นรถบัสนี่ครับน่าจะครบจำนวนแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เป็นกลุ่มคณะแบบนี้ก็มีข้อดีทุกคนก็คือการประหยัดค่าใช้จ่ายครับเราจะมีมัคคุเทศก์นะครับคอยอำนวยความสะดวกให้ต่างๆครับแต่ ข้อเสียก็คือเราก็จะสามารถเที่ยวแต่ละจุดได้ในเวลาที่จำกัดครับนี่ฮะก็จะเป็นไปตามโปรแกรมที่กำหนดมาครับแต่ถ้าเรามาเที่ยวเองครับเราก็ต้องมาผจญภัยเองครับมาศึกษาเส้นทางเองเดินทางเองแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงขึ้นครับแต่ก็ อิสระกว่าครับอิสระหมายถึงว่าเราอยากไปไหนเราจะพักตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นกรุ๊ปแบบนี้ครับโปรแกรมเราจะกำหนดไว้แล้วครับว่าวันนี้เราจะไปไหนบ้างนี่ครับ เนี่ยก็ข้อดีข้อเสียของการเดินทางมาเที่ยวแบบกรุ๊ปคณะหรือว่าเป็นแบบส่วนตัวครับเป็น FIT ครับ มาอีกแล้วกลุ่มหนึ่งครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าทัวร์เป็นพี่ไกด์ครับนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นชาวจีนเช่นกันทุกคนครับน่าจะเป็นจีนฮ่องกงฮะอันนี้ครับ Lion Travel นี่ฮะ กลุ่มนี้ก็เยอะเช่นกันทุกคนนี่ครับนี่ฮะมากันเยอะมากเราดูว่าประมาณจำนวนของกลุ่มนี้ประมาณกี่คนครับ เนี่ยโดยรวมน่าประมาณสัก 30-40 คนเลยครับ คนอันนี้คือกลุ่มชาวไต้หวันนะครับทุกคนบางที จีนไต้หวันจีนฮ่องกงจีนแผ่นดินใหญ่เราจำแนกไม่ได้ทุกคนเนี่ยเพราะว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆกันครับนี่ฮะเป็นชาวไต้หวันนะฮะไต้หวันก็มีฟรีนโยบายวีซ่าพร้อมๆกับประเทศอินเดียครับก็เลยจำนวนของนักท่องเที่ยวครับที่เดินทางมาบ้านเราช่วงนี้ครับไต้หวันอินเดียก็จะเยอะเยอะมากขึ้นเป็นพิเศษครับนี่ฮะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตช่วง high season นี้ครับก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันหรือว่าอินเดียครับเพิ่มมาอีกเป็นเท่าทวีคูณเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมีการมอบพวงมาลัยครับนี่ครับเป็น welcome นะครับให้กับนักท่องเที่ยวครับก่อนที่จะไปขึ้นรถบัสครับท่านผู้ชม น่ารักจังเลยครับดูแล้วอบอุ่นนะนี่ฮะ เป็นการต้อนรับแบบธรรมเนียมไทยจริงๆฮะนี่ครับ ราคาพวงมาลัยอาจจะไม่แพงมากครับประมาณ20 บาทครับต่อพวงครับแต่คนรับรู้สึกดีนะทุกคนเพราะว่ากลิ่นหอมของมะลิแล้วก็พวงมาลัยที่เราร้อยกับมือนี่ครับมันเป็นเอกลักษณ์แบบหนึ่งครับที่ทำให้ต่างชาติรู้สึกว่าโอ้ประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินทางมาที่สุวรรณภูมินี่ฮะ ท่านผู้ชมมาอีกแล้วกลุ่มหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นชาวไต้หวันเช่นกันครับเป็นกลุ่มเดียวกันครับแต่ว่ามาคนละเวลาฮะอันนี้ฮะ โอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับกลุ่มแรกก็เป็นของ ชาวไต้หวันเช่นกันครับอันนี้คือกลุ่มที่2ครับนี่ฮะน่าจะไปคนละบัสครับนี่ฮะโปรแกรมการเดินทางก็น่าจะเป็นโปรแกรมเดียวกันครับ ไต้หวันท่านผู้ชมค่าเงินของเขากับบ้านเราก็พอๆกันครับก็เลยการที่มาเที่ยวบ้านเราก็ทำให้รู้สึกว่าไม่แตกต่างมากครับค่าใช้จ่ายครับอาหารการกินนะฮะแอดมินเคยไปที่ ไทเปมาครับทุกคนก็ราคาค่าใช้จ่ายก็ ถูกพอๆกับบ้านเราครับนี่ฮะ ลงไปยังจุดนัดพบเพื่อไปขึ้นรถบัสครับนี่ฮะ ในช่วงเที่ยงจะบ่ายโมงของวันนี้ครับแอดมินยังไม่เห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับมากเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะเป็นชาวเอเชียซะส่วนใหญ่ครับที่เดินทางมาบ้านเราครับมีชาวจีนแผ่นดินใหญ่ครับชาวจีนไต้หวันชาวจีนมาเลสิงคโปร์แล้วก็จะมีเป็นชาวอินเดียบ้างครับประปรายนะครับในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆของวันนี้ครับ ศูนย์ท่านผู้ชมอันนี้ทางออกประตู B ครับนี่ครับในส่วนของผู้โดยสาร ขาเข้าระหว่างประเทศครับคึกคักมากวันนี้ทุกคนคึกคักไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ แล้วก็ผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเช่นกันนะครับ แล้วก็ในอนาคตทุกคนสนามบินสุวรรณภูมิก็จะมีการก่อสร้างนะครับอาคาร Z2 นะครับเพื่อรองรับปริมาณของนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายล้านคนครับต่อปีครับเพราะว่า ในเดือนหน้านะครับเรา ก็จะเปิดรันเวย์แห่งที่3ครับเพิ่มขึ้นมาอีก1รันเวย์ครับเพื่อรองรับ flight เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวครับแต่ถ้าเรามีนักท่องเที่ยวมากขึ้นครับเราก็ต้องขยายอาคารด้วยก็นี่ครับโครงการหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คืออาคาร Z2 ครับ ก็เปิดเพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับที่บ้านเรานี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆมากๆครับที่บ้านเราครับก็ยังไม่หยุดพัฒนาก็ยังต้องขยายแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ครับวันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิโดยภาพรวมครับไม่ว่าในจะเป็นส่วนของ ชั้นบนครับโถงผู้โดยสารขาออกครับ ระหว่างประเทศแล้วก็โถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศตรงนี้ทุกคนก็เห็นแล้วครับว่าคึกคักไม่แตกต่างกันเลยครับทุกคนนี่ครับก็ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ สมดุลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งขาเข้าขาออกเนี่ยฮะแล้วก็คึกคักทุกช่วงวันเวลาครับ สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามคำพูดไหนสิ่งไหนที่เมนพูดไม่ถูกต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ